ว้าวดารามาแล้วค่ะ วันนี้อุ้มทำตามสัญญาว่าจะพาไปดูเบื้องหลังว้าวๆในฉากที่ดาราในกองถ่ายละครเจ้าสาวยืนหนึ่งเขาจะต้องเล่นละครไปแล้วก็ร้องเพลงไป
วันนี้เจ้าบ่าวของอันหายตัวไป อันกลายเป็นเจ้าสาวยืนหนึ่ง มาฉลองความโสดกับอันนะคะ ผู้ชายหัวแตก
ก็แค่ผู้ใส่อะไรใจอยากคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนละของพ่อสำนี สิไปทางใดอยากกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังเสียอยู่ใส่กะเม
สำหรับนักแสดงบางคนที่คลุกคลีกับบทบาทการเป็นนักร้องมาบ้างแล้ว คุณผู้ชมอาจจะคิดว่านี่คือเรื่องง่ายสำหรับพวกเขา แต่เต๋าเศรษฐพงศ์เปิดใจกับว้าวดาราค่ะว่า แม้ว่าเขาจะเคยผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงมาแล้ว แต่ว่าการร้องเพลงในละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเต๋าจริง ๆ ค่ะ
อะอย่างเช่นเต๋าอย่างเงี้ย อาร์ เอ เอฟ ก็จริงแต่เราก็ไม่เคยเห็นเต๋าร้องเพลงในละครแบบเป็น musical อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยเลยครับนี่คือเรื่องแรกนะครับที่มาเจอแบบนี้ แล้วไม่ได้แบบแค่ร้องแล้วจบนะฮะ ร้องด้วยเต้นด้วย ระหว่างเพลงปุ๊บหยุดพักพูด dialogue นิดนึง
เ
เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรงทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้เราต้องปิดฟิล์มอีกหนึ่งเดือน นึกว่าละครเวทีรัชดาลัย โอ้โหแล้วก็พอพูดเสร็จปุ๊บอ่ะสโลเสร็จปุ๊บเข้าร้องต่อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วพี่รถบอกว่า เต๋าพี่ขออีกหนึ่งอย่าให้เป็นเหมือนนักร้องร้องเพลง ให้เป็นเหมือนนักแสดง
แสดง
ที่กำลังแสดงอยู่
อ๋อ
ไม่เอาแบบละครเวทีด้วย
เพลงมันก็คือแค่หนึ่ง dialogue แต่แค่ออกมาเป็นรูปแบบ
ใช่
musical เท่านั้น
ใช่ คงต้องมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล อย่าคิดมากนะวี แกอย่าลืมสิแกเป็นน้องชายคนเดียวของพี่ แล้วก็ยังเป็นลูกอีกคนของคุณแม่ด้วยนะ เราจะจำภาพละครเวที
อ่า
ขอห้ามมือห้ามมือไม่ได้ไม่ได้ตอนช่วงแรกจะยากมากจะติดมืออะไรเงี้ยครับแบบจะต้องแบบขึ้นเสียงสูงแล้วขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ให้ธรรมชาติ อ๋อ ค่ะ
บิน ไป ไกลสุดตาลอยเวียนวนบนนภา เมื่อลาต้องลงสู่ดิน สูญสิ้นแม้ดินเท่าไร ความฝันก็ดูยิ่งไกลออกไป
เข้ามาในห้องแล้วเข้ามาในห้องแล้ว
เข้ามาแล้วฮะ
ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ ไหม
ไม่ต้องรีบนะ
อย่าคิดมากนะวี แกเป็นน้องชายคนเดียวของพี่ แล้วก็ยังเป็นลูกของแม่ทุกคนด้วย
คือพี่ทำละครเพลงมาแบบหลายเรื่องแล้วอะสองเรื่อง
ค่ะ พี่
มีเรื่องเสียงเงินสะเทือนดาวแล้วก็นางฟ้าลำแคน
อ่า
อะไรอย่างงี้มันเบื่อมันก็จะเบื่อนะอะไรเงี้ยขนาดคนทำยัง
รู้สึกเอง
เออยังรู้สึกว่าเบื่อก็เลยแบบอ่ะลองเอาเนื้อเพลงอะ มาเป็น dialogue ในฉากนั้นๆด้วยด้วยดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นการแบบ ร้องไปท่อนบรรเลงเนี่ยก็เราก็พูด dialogue ต่อ
ค่ะ
อ่าแล้วพอจบ dialogue ก็ก็ร้องเพลงต่ออะไรเงี้ยอ่านั่นแหละ
ค่ะ
ผมช่วยอีกทีนะพี่ปะโกปะโกทั้งทั้งลายนะ ทั้งลายนะ
นะ
ไปครับ
แต่หล่อน แต่ว่าทั้งหล่อนทั้งสองคนก็ต้องดู
ไม่ นี่ปะโกต้องต้องพูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันมัน
ไม่งั้นไม่ทัน
ต้องอัญชันใช่ไหมแต่หล่อนทั้งสองคนก็ต้องสวยโดยเฉพาะแกนะอัญชัน เพราะเธอจะต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ของนิสาบิวตี้คลินิก ส่วนผิงดาวเนี่ยเธอก็ต้องดูดีนะ เฮ้เธอทำไมถึงความดำดำโอแม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนแบบนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหคงคอหักตายวอร์ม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 
วอร์ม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 
ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
โอ๊ยกว่าจะสวยได้ต้องพยายามขนาดไหนเนี่ย
ที่สิ่งที่มันยากอีกอันหนึ่งคือ ฉากเนี้ยมันเป็นฉากอะไร คุยกันเรื่องอะไรเราต้องหาเพลงที่มันเกี่ยวกับฉากนี้ให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบยาก
อ่า เพราะนี่คืองานกลุ่มเพราะว่าคนที่ช่วยพี่นั้นก็คือนักแสดงด้วย
ใช่ใช่นักแสดงด้วยนักแสดงบางคนบางคนก็แบบว่าช่วยกันคิดเพลงด้วยนะบางทีอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละ
แล้วดูสิสภาพเธอสิเนี่ยมันดูได้ที่ไหนเล่าเอเธอ จะเอาเธอไปแอบมองอีกสักทีไม่เห็นจะมีตรงไหนสวยเลย
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
อะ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 แต่ดูรวมๆแล้วเหมือนทุกอย่างจะผ่านฉลุยแต่คุณผู้ชมจับตาดูลำเพลินวงศกรให้ดีนะคะลำเพลินดูเลิ่กลั่กนะคะเราอะ
รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนมันสับสน
ฉากผมร้องเพลงกับพี่เต๋าโอ้โหคิดว่าจะง่ายฟาดไป
ครับเป็นไงฮะ
สามจุดสี่ ชั่วโมง ทุกคนจะคิดว่าผมเป็นนักร้องแล้วผมจะร้องได้นะพี่เต๋านะเป็นคนช่วยผม
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำเพลินจำเนื้อไม่ได้ทำเพลินจำเนื้อไม่ได้
แล้วมันจะมีทีเด็ดด้วย เออนี่น้ำเรื่อง
เดี๋ยวในมือเหรอ
มีเขียนโน้ต แล้วฉากนั้นคือพี่รถไม่ได้ตัดช่วยอะไรเลย
แล้วว่าเป็นรถไม่ตัดเลยเหรอครับอย่างนี้แหละ
<laughs> ก็ เขาเออแปลกนะเขาไม่เคยเขาไม่เคยเขาร้องไม่เป็นเขาเคยฟังแต่เขาร้องไม่เป็นเลยให้ให้เขาท่องบทท่องไอ้นั่นอยู่พักหนึ่งอันไหนไม่ได้ก็ให้พี่เต๋า ต่ออะไรอย่างเงี้ย
น่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน
รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมด
ใจแล้วเออ
เสื้อผ้าที่ออกมาคืออะไร
ยืนมา
นี่ ไปดูเลย ไม่ต้อง
เขาไม่มีเวลาให้ซ้อมเหรอครับหรือยังไง
ซึ่งลำเพลินก็ยังไงฮะ
โอ้โหเพลงผมไม่ได้แก้ตัวแต่ว่าเพลงเพลงนี้ผมได้
แก้ตัวยังไงฮะ
ไม่ถนัด
เคยฟังเฉยๆลองแต่หมอลำนะลองแต่หมอลำมาลอง
เออไม่ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
ใช่ครับก็
พี่เต๋าก็เลยช่วยยังไงฮะ
พี่เต๋าก็เลยช่วยเออร้องไปเถอะเปิ้ล
ไม่ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใส่เองท่านไหนไม่ได้เดี๋ยวพี่ใส่เองอะไรเงี้ย
เออใส่
อ๋อมันสลับกันได้ด้วยเหรอ
อ่าใช่ครับก็แบ่งกันร้อง
วินาทีนั้นมันต้องสลับแล้วครับไม่งั้น ไม่งั้นได้ได้เลิก
ไม่งั้นไม่จบครับ
แต่เรื่องสไตล์การร้องเพลง ถ้าเกิดเป็นแนวที่ไม่ถนัด ต่อให้เป็นมืออาชีพและคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานแค่ไหนมันก็ผ่านไปได้ยากจริงๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่เชื่อลองดูอาการของพี่รุ่งสุริยา ที่ต้องร้องท่อนแรปแถมยังมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในเพลงนี้สิคะ
ท่อนที่พี่ลุงร้องได้แน่นอนคือท่อนภาษาอังกฤษ
ใช่
If it's been by if it's been by
If you wanna be my baby
If you want to be my baby if if want to be
and if you wanna be my girl if you
if you want to be มันมันต้องดูไงเรายังจำไม่ได้ไง
if you ถ้าเธอ wanna be อยาก
If you want to be my my baby and if you want to be my girl นะ
จะ
If you want to be my baby and if you want to be my girl ช่วยบอก
If you wanna be
แต่ว่าอยากไปไหน
อย่าไปไห แต่ว่าเท่าที่เห็นนะตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะพี่เต๋าจะเป็นตัวยืนที่แบบใครร้องไม่ได้พี่เต๋าจะแบบมานี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอย่างนี้
ครับ เพลงนี้มีโอกาสได้ฟังบ่อยครับก็เลยพอได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีผมพี่เจเน็ตแล้วก็พี่เพิร์ดลำไยเนี่ยเข้าปากอยู่แล้วก็จะมีพี่ลำเพลินกับพี่ลุงสองคนที่ยังไม่เข้าปาก
อ่า พี่ลุงยังไงอาการพี่ลุงตอนนี้เป็นไง
จะไม่ไปไหนแล้วเขาไปไปลูกทุ่งแล้ว เขาเอื้อมไปลูกทุ่งแล้วเมื่อกี้
จะไม่ไปไหน จะไม่ไปไหน
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
จะไม่ไปไหน
จะ
จะไม่ไปไหน
If you wanna be my baby
My baby and if you to be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
สิ่งที่เขากังวลคือเนื้อเพลงได้ป่ะคะ
เนื้อเพลงด้วยครับเนื้อเพลงด้วยเนื้อเพลงมันเร็วไงมันจุ๊บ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 อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องเรื่องเมโลดี้เนี่ยเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
เพลงนี้มันสูง
อืม
ขนาดพี่ลุงมาสูงนะเขาบอกว่าแล้วก็ลงต่ำไหมครับพี่ลุงไม่ได้ลงต่ำไม่เพราะเพราะฉะนั้นเขาจะไปสูงอย่างเดียว
อ๋อ
อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเขาร้องเต็มเสียงไง
อ๋อ
คือเสียงเต็มอะเขาไม่หลบอะไรเงี้ยเสียงพี่ลุงก็สูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ มันก็จะได้
ก็จะได้
แวะคุยด้วยไงประเด็น
<coughs> ใช่ต้องจำ dialogue เพิ่มอีก
เออ
ระหว่างเพลง ตอนท่อนโซโล่ก็ต้องพูด dialogue แล้วต้องให้ dialogue จบลงเป๊ะปุ๊บเข้าเพลงต่อเลยอะไรเงี้ย
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
โอ้ยแม่ลูกเศร้าอันของเราได้ตาถึงจริงๆนะแม่
ตาถึงคือแม่นั่นละ
โอ้โห
ลุงขยับมา
สวยจะ
ว่า
ตาย คอยก็ แม่เดินไปยัง ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมา พอดนตรีมาลืม
กังวลสุด
ได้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 มาละ
อ่าได้อยู่แล้วนี่เมื่อกี้ยังไม่เอาจริงเมื่อกี้ยังไม่เอาจริงก็เลยยังไม่ได้แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเอาจริงปุ๊บ
ได้ yes ลืม ได้อยู่น้องๆน้องๆก็ช่วยเยอะไม่ใช่ทางเรา เพิ่งแรปผมก็เพิ่งเคยแรป And if you be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
และการถ่ายทำในวันนั้นก็ดำเนินไปแบบหน้ากล้องสวยงาม
ครับครับ
แต่โปรดอย่าถามว่าหลังกล้องวุ่นวายขนาดไหน
ช่วยลำเพลิน ด้วยการเขียนไปแปะไม่ได้แค่ร้องนะเต้นด้วย อ่ะนี่คือท่อนของลำเพลิน
โอ้ย
แล้ว
ครับ
เฮ้ย โอ้
เอาอีกแล้วเหรอ
ส่วนตัวแล้วนะพี่
เอ้ยแต่ว่าขอขอกระดาษสกอตเทปแปะให้น้องหน่อยได้ปะ เดี๋ยวคอยดูนะว่าท่อนนี้ลำเพลินจะจำได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ห้าครับสี่สามสอง
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงา คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้า
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ครูทองเลี้ยงฟรีตลอดงาน วันที่นั่งมองตา ก็บอกหัวใจว่าจะจะไม่ ไปไหน My baby you wanna be my girl ช่วยบอกให้ใจไม่ไม่ไม่ไปไหน
ว่าดีวะ ว่าดีเลยโอ้ยโอ้ยว่าดีไหมไม่เป็นไรครับถ้าถือเราได้หมดเดี๋ยวเราลองเอาเทคใหม่ เราได้แล้วได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วฮะ
บอกหัวใจว่าจะจะไม่ไปไหน
เราได้แล้วได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว นี่ผมร้องถูกหรือว่าพี่ลุงร้องถูก ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นค่ะว่านี่คือการถ่ายละครที่นักแสดงเขาเหมือนได้ทำงานกลุ่มด้วยกันจริงๆ มันก็เลยต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันในฉากระหว่างถ่ายทำซึ่งพี่เจเน็ตเขียวที่ทุกคนการันตีว่าแม่นทั้งเนื้อร้องและทำนองแทบทุกเพลงของละครเรื่องนี้ ก็ดูเหมือนจะยืนหนึ่งรอดกับทุกเพลงทุกท่อนเลยนะคะ
หลังจากที่มองภาพสบตากันทั้งหมดแล้วคิดว่าในนี้ใครที่พึ่งได้ที่สุด
ลำไย กับพี่เจเน็ต
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงา คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้า
แต่แหมพอต้องถ่ายทำหลาย ๆ รอบ เนื้อเพลงที่จำมาเผื่อพี่รุ่งสุริยาในฉากนี้ ก็ดันมีผลกระทบกับ memory ของตัวเอง จนกลายเป็นการลืมเนื้อร้องท่อนของตัวเองซะงั้นนะคะคุณผู้ชม
พี่เจเน็ตอะเพิ่งได้นะ บอกคนอื่นได้เรียบร้อยแต่ว่าพอถึงเวลาของตัวเอง
ลืม ลืมเลยมาบอกที่นี่ตรงนี้แบบ ของเราอะไรอะอะไร มองแต่วันที่คุณเดินเข้ามาลำไยตอนนี้เราลองมองตา ก็บอกหัวใจ ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
ว่าเหงา บอกทุกคนแต่ของตัวเองทำให้ใจฉันคลายเศร้า
You wanna be my baby and if you wanna be my girl.
Hello, can you speak Thai?
Uh, speak Thai, speak Thai, oh, a little bit.
Yeah. A little bit.
Speak English, oh very good. Bad.
มั่นใจมั่นใจขึ้นไหมคะเมื่อกี้พอเราได้ถ่ายไปสองเทคเต็มๆแล้ว
เอ่อมั่นใจขึ้นแต่ว่าภาษาอังกฤษดันได้ แต่ไปลืมไอ้ตอนหลัง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไปไหนจะไปไหน
เอาดิแค่หนึ่งแล้วว่าจะไม่ไปไหนนี่จะไปไหน
หรือหรือไม่คำเดียวอ่ะล้วนหมด ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไปไหน
แล้วเหมือนพ่อร้องเสร็จพ่อเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองร้องผิดอ่ะจะไปไหน ชัดมาก
จะไปไหน If you wanna be my baby and if you wanna be my girl จะไปไหน
ลืมไม่คำเดียวรวนหมดเลย
If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
เอานี้ดีกว่าซ้อมกันแล้วคู่เนี้ยคู่นี้ซ้อมกันอยู่ยังไงครับลำไยเกิดอะไรขึ้น
นี่ดีกว่าไม่เมื่อกี้เราเห็นพี่ลำเพลินหนูหันไปมองพี่ลำเพลินแล้วพี่ลำเพลินอะทำหน้าเครียดหนูเลยอยากจะให้เขา relax หนูก็เลยเอามือไปจับขาแล้วก็ลงไม่ได้ เขาทำหน้าอย่างเงี้ยเขาทำเงี้ยผมน่ะเจอมาบ่อยเลยรู้ก็เลยว่ามันจะนิ่งไปหนูก็เลยเออ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยส่งอารมณ์หน่อย
ส่งอารมณ์หน่อยนิดนึงลืม
มันมีตัวหนังสือมันก็อยู่อย่างเงี้ยปื๊ดกำลังจะเข้ามาปื๊ดไปเลยนะ
ผมน่ะเจอมาบ่อยที่
ผมน่ะเจอมาบ่อยที่
เนี่ยพี่ทำหน้าอย่างเงี้ย
แล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อย
เรื่องตกหลุมรักคนใจร้าย
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
You be my baby You be my girl
จะไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
อ่ะ
แต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาส
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าเบื้องหลังของการทำงานของละครเจ้าสาวยืนหนึ่งแบบนี้มันไม่ง่ายเลย
ครับใช่ครับ
ต้องร้องสดๆต้องเต้นสดๆแล้วก็ต้องคิด dialogue สดๆด้วยแต่พวกเราสู้ไหมคะ
สู้
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
ฝากละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่โดยเฉพาะบทเพลงที่หลายคนอาจจะไม่คิดว่าได้ร้องเพลงอย่างน้อง
ใช่ค่ะก็เป็นบทเพลงใหม่ๆที่บอกว่าแปลกใหม่สำหรับนักแสดงเหมือนกันค่ะก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอ เธอเธอคนเดียวนะรู้ไหม
และทุกๆฉากถ้าเกิดมีลำไยกับลำเพลินนั้นระวังใจได้เลยว่า
ร้องมั่ว
เดี๋ยวแล้วนี่นักร้องลูกทุ่งมหาชนนะครับ
ไว้วางใจได้เลยค่ะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
น้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้ให้มันบ่สม บ่ได้เข้าผ้าควันดังใจประสงค์ ป้อนไข่นวลดอกน้ำอาย
ลำเพลินล่ะคะ
ไว้วางใจเลยครับผิดหวังกับผมแน่นอน
ในขณะที่ออลลี่คะคุณ
รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
ดูละเกียดไหม
ไม่เกลียดค่ะแต่ว่าทุเรียนค่ะตลาด
แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ
บ้านผัวน่ะมันก็คือบ้านเมียน่ะล่ะค่ะ ต้มยำกบค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแม่ผัวอย่างฉัน
ก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
พี่เจเน็ตพี่เจเน็ต
แม่นางเอก
ค่ะผู้ที่ร้องเพลงได้ทุกเพลงไม่
ทุกเพลงค่ะทุกเพลงค่ะ
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน
ร้องเผื่อทุกคนค่ะไม่เผื่อตัวเอง
รักเมียรักเมียตามเมียหมดเลยครับอย่าลืมติดตามนะครับ
รักเมียรักเมียค่ะ
ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยกับละครเรื่อง
เจ้าสาวยืนหนึ่ง
ดูสดทางช่องวัน
สามสิบเอ็ดครับ
ดูผ่านแอปพลิเคชันต้องโหลด
วันดี ครับผม
และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ ในละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งคุณผู้ชม บรรยากาศก็จะสนุกสนานแบบนี้คือทุกๆคนเนี่ยรู้ก่อนล่วงหน้าแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ ว่าเดี๋ยวจะต้องร้องเพลง แต่ในขณะเดียวกันเพลงที่มาก็จะมาเพื่อเสริม และจะทำให้อรรถรสของฉากนั้นๆเนี่ยมีความสุขมีความสนุกมากขึ้น อุ้มบอกเลยว่าเจ้าสาวยืนหนึ่งมีเซอร์ไพรส์ทุกฉาก ติดตามชมได้ไม่ผิดหวังแน่นอนทางช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้ค่ะ ว้าว
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้